ลองสังเกตสองสัญญาณนี้ค่ะ แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าเขาหลงรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ ซึ่งบางครั้งอ่ะ ถ้าเราไม่สังเกต เราก็จะไม่มีทางรู้ความเปลี่ยนแปลงว่า เอ๊ะ เขาคิดยังไงกับเรา ถูกไหมคะ ดังนั้นให้เริ่มเลย ข้อแรกเลย คุณสังเกตไหมคะว่าคนที่เขาคิดถึงและคนที่รักคุณน่ะ ไม่หายจากชีวิตคุณ ต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่จะทักข้อความหา ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ก่อนนอน พยายามชวนคุย ซึ่งบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ก็ ก็เป็นเรื่องปกติป่ะ จริงๆไม่ได้เรื่องปกติค่ะ คนธรรมดาหรือแม้เพื่อนสนิทกันมากๆก็ไม่ได้คุยกันทุกวัน แต่เขาปฏิบัติกับคุณแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้พูดว่าคิดถึง อาจจะไม่ได้พูดว่าจีบ อาจจะไม่ได้พูดว่ารัก แต่สังเกตได้จากพฤติกรรมคือมันเป็นอะไรที่ให้ความสำคัญกับเราเป็นพิเศษ โอเคไหม ดังนั้นไม่ต้องมีคำถาม แต่แค่รู้สึกว่าสังเกตพฤติกรรมของเขาว่า เอ๊ะ ทำไมต้องส่งข้อความหาทุกวัน ทำไมต้องส่งรูปอาหารแชร์อะไรให้ตลอด อะไรแบบเนี้ย เออ ให้คุณสังเกตดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ข้อที่สองคือเขาอยากจะใช้เวลากับคุณอย่างเต็มที่ อืม บางคนบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน ตกลงคือไม่รู้ว่าสถานะคืออะไรนะคะ โค้ชเอม แต่ว่าคุยกันนานมาก วันละชั่วโมง สองชั่วโมง อืม คุยกันบ่อยมาก แล้วคุยเรื่องอะไรสัพเพเหระ เออ จริงๆแล้วมันไม่มีใครที่อยากจะเอาเวลาของตัวเองอะมาลงทุนแล้วเสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมงกับอะไรที่แบบคุยไปเรื่อยนะ นะคะ ดังนั้นเวลาของแต่ละคนมีค่ามากๆเลย การที่เขาเอาเวลาที่มีค่ามาใช้คุยกับคุณไปเรื่อยเปื่อย แสดงว่าเขาให้ใจคุณไปละ อืม เขากำลังคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนละ หรือเขากำลังอยากจะศึกษาทำความรู้จักคุณแล้วนะคะ เพื่อที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอนาคตอะเราอาจจะคบกันเป็นแฟนได้ หรือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ อันนี้คุณรู้สึกและสังเกตสองสัญญาณนี้นะว่ามันการคุยหรืออะไรไม่เหมือนคนปกติ แต่มันจะมีความพิเศษอยู่ในนั้น ยิ่งถ้าคุณเข้าใจความรักมากยิ่งขึ้น คุณเข้าใจธรรมชาติของผู้หญิงมากขึ้น เข้าใจธรรมชาติของผู้ชายมากขึ้น หรือจิตวิทยาเกี่ยวกับคน เกี่ยวกับเรื่องความรักมากขึ้น ความรักของคุณจะไปได้ดีมากขึ้นค่ะ โค้ชเชมีคอร์สออนไลน์ จิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องความรัก ซึ่งมันจะเป็นในเรื่องของคุณสังเกตพฤติกรรมการแสดง หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณจะทำยังไงให้คุณเป็นคนที่สำเร็จแล้วมีเสน่ห์ ซึ่งตรงนี้มันจะครอบคลุมทุกอย่าง เพราะโค้ชเชมใช้เวลาเขียนแล้วสร้างคอร์สนี้มาเป็นเวลาปีถึงสองปีได้เลย เพื่อที่จะตกผลึกนะคะ รวมถึงในเคสที่มา consult หรืออะไรก็ตามแต่ที่โค้ชเชมเจอ โค้ชเชมจะเอามารวบรวมไว้ในนี้ แล้วจะมีตัวอย่างดีๆให้คุณ ซึ่งพอคุณเรียนไปปุ๊บ คุณก็สามารถดำรงชีวิตใช้ได้จริงนะคะ เพราะว่าเรายังอยากจะมีความรัก เรายังใช้ชีวิตอยู่กับสังคมที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน ถูกไหมคะ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้คุณได้ใช้ตลอดทั้งชีวิตแน่นอน ใครอยากจะเรียนหรือเข้ามาสอบถามโค้ชเชมเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งคอร์สจะเปิดเร็วๆนี้สามารถจองได้ในราคา Early Bird นะ แล้วต่อจากนั้นราคาจะค่อยๆปรับขึ้น ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แอดชะเอมค่ะ